อย่าเด้อ
มื้ออื่นก็สิมาซ้ำแน่นอนในดิ่งอีกหน่อยนึงแล้วก็สิไล่กรีดภายใน เดินภายในพร้อมเลยครับ
ครับ ครับพี่น้องครับ น้องพี่น้องน้อง น้องพี่น้องเด้อ
อันนี้ ผู้รับเหมาก็ฉาบเขาก็จับปุ่มแล้วแล้วเดินท่อแล้วเดินภายในแล้วก็สิ ตรวจฉาบ
เชื่อรั่วไหม ไปทั้งข้ามมาหรอวะ
ฮะ
ต้องฝาก
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ